ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ที่ใต้คลิปนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้สติในการตัดสินใจ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยค่ะ วันนี้มีสูตรแต้มรวมสิบหน่วยบนมาฝากนะคะ สูตรการคำนวณค่ะ ใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกสามบวกสามบวกหนึ่งค่ะ สถิตินี้นะคะ เดินมาทั้งหมดเก้างวดนะคะ ในสูตรนี้นะ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันคร่าวๆนะคะ ใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งค่ะ ในงวดนี้ใช้หกบวกหก หกบวกหกได้สิบสอง นำสองมาบวกเลขคงที่ สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้าค่ะ ได้แต้มห้า แต้มแปด แต้มเก้า ผลการออกรางวัลนะคะ สามตัวบนออกเก้าเจ็ดสอง สองตัวเข้าที่เจ็ดสอง เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เข้าที่แต้มเก้านะคะ บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจคำว่าแต้มรวมนะคะสำหรับเพื่อนที่มาดูใหม่ๆ แต้มรวมก็คือการบวกผลลัพธ์ของหลักสิบและหลักหน่วยบนนะคะ อย่างในงวดนี้ก็คือใช้เจ็ดบวกสองก็ได้เก้าได้แต้มเก้าค่ะ ต่อไปใช้สองบวกสอง สองบวกสองได้สี่นำสี่มาบวกสี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งค่ะ แต้มเจ็ดแต้มศูนย์แต้มหนึ่งนะคะ ผลการออกรางวัลสามตัวบนออกแปดหกหนึ่ง สิบหน่วยบนอยู่ที่หกหนึ่ง หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด งวดนี้เข้าที่แต้มเจ็ดค่ะ ต่อไปใช้หกบวกหก หกบวกหกได้สิบสอง นำสองมาบวก สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้าค่ะ แต้มห้า แต้มแปด แต้มเก้า ผลการออกรางวัลสามตัวบนออกห้าหนึ่งเจ็ด สองตัวเข้าที่หนึ่งเจ็ด หนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับแปด งวดนี้ก็ตรงกับแต้มแปดนะคะ ต่อไปใช้เจ็ดบวกเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ นำสี่มาบวกสี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งค่ะแต้มเจ็ดแต้มศูนย์แต้มหนึ่งผลการออกรางวัลสามตัวบนออกเจ็ดสองห้า สองตัวนะคะสิบหน่วยคือสองห้านำสองมาบวกห้า สองบวกห้าได้เจ็ด เข้าแต้มเจ็ดนะคะ ต่อไปใช้ห้าบวกห้าค่ะ ห้าบวกห้าได้สิบนำศูนย์มาบวกศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกสามได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด สามหกเจ็ดนะคะได้เลขแต้ม ผลการออกรางวัลสามตัวบนออกสองหกหนึ่ง สิบหน่วยบนคือหกหนึ่ง นำหกมาบวกหนึ่ง หกบวกหนึ่งได้เจ็ดนะคะเข้าที่แต้มเจ็ดค่ะ ต่อไปใช้เก้าบวกเก้า เก้าบวกเก้าได้สิบแปดนำแปดมาบวกแปดบวกสามได้สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า แต้มหนึ่งแต้มสี่แต้มห้า ผลการออกรางวัลสามตัวบนงวดนี้ออกเจ็ดห้าศูนย์นะคะสิบหน่วยบนคือห้าศูนย์ ห้าบวกศูนย์ได้ห้าค่ะ เข้าที่แต้มห้า นี่นะคะอันนี้สถิติคร่าวๆนะคะหกงวดจากเก้างวดนะคะ ทีนี้นะคะเราจะมาดูสูตรนี้กันในงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ หลักแสนคือเลขศูนย์เราใช้ศูนย์บวกศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นะคะนำศูนย์มาบวกกับเลขคงที่เลขคงที่ของเราก็คือสาม สามหนึ่ง เลขเดียวกับตามสูตรที่ลงไว้ให้นะคะสาม สาม หนึ่ง ศูนย์บวกสามได้สามค่ะสามบวกสามได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด จะเป็นแต้มรวมนะคะสิบหน่วยบนแต้มสามแต้มหกแต้มเจ็ด ทีนี้ค่ะก็จะนำสามแต้มนี้มาจับคู่ชุดนะคะ เป็นเลขสองตัวบนนะคะ มีแต้มสามนะคะ แต้มหก แต้มเจ็ด มาดูแต้มแรกค่ะแต้มสามแต้มสามก็คือเลขสองตัวสิบหน่วยบนบวกกันได้สามนะคะก็จะมีเลข ศูนย์ สามถ้ากลับหลักก็จะเป็นสาม ศูนย์นะคะศูนย์ สาม หนึ่ง สอง สี่ เก้า ห้า แปด และหก เจ็ดค่ะอันนี้จะเป็นแต้มสามนะคะทุกตัวบวกกันได้สามแต้มนะคะ ต่อไปแต้มหกค่ะแต้มหกคือศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สอง สี่ สาม สาม เจ็ด เก้า แปด แปด แต้มสุดท้ายคือแต้มเจ็ดนะคะในสูตรนี้นะ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หก สอง ห้า สาม สี่ และ แปด เก้าค่ะ ทีนี้ลองมาดูตัวชนนะคะ เลขที่ลงไว้ให้ในงวดนี้นะคะลองดูว่ามันมีตัวไหนที่ชนกับสูตรแต่ละสูตรที่ลงไว้ให้บ้างนะคะ สูตรแรกที่นำมาชนคือสูตรสามตัวบนในงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะในสูตรนี้แอดก็จะตัดสองตัวไว้ให้ด้วยมีสอง สาม สอง เก้า สอง หนึ่ง สี่ สาม สี่ เก้า สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่งค่ะมาดูนะคะว่าตัวไหนชนค่ะ ตัวแรกที่ชนนะคะ สอง หนึ่งค่ะ สองบวกหนึ่งได้สามก็เข้าที่ นี่นะคะชนกับ แต้มสามเนี่ยนะคะ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง ต่อไปค่ะ สี่ สาม สี่บวกสามได้เจ็ด สี่ สาม สาม สี่ ชนกับแต้มเจ็ดนะคะ สี่ เก้าค่ะ สี่ เก้า ชนกับแต้มสามค่ะอันนี้ก็ชนหลายสูตรนะคะ สี่ เก้า เจ็ด เก้าค่ะ เจ็ด เก้าชนกับแต้มหก เจ็ด เก้านี่ก็ชนหลายสูตรนะคะ สี่ เก้า เจ็ด เก้า ทีนี้มาดูสูตรต่อไปค่ะสองตัวบนปักหลัก สองตัวบนปักหลักก็มีชนสอง หนึ่งนะคะ สองบวกหนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หนึ่งเข้าแต้มสาม สอง ห้า สอง ห้าเข้าแต้มเจ็ด สี่ สองค่ะ สี่ สองเข้าแต้มหก สี่ สอง สอง สี่เข้าแต้มหกนะคะ สูตรเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสูตรที่สองที่ลงไว้ให้นะคะ ชนกับเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเข้าแต้มหก สี่เก้าเก้าสี่นะคะ เข้าแต้มสาม หนึ่งสอง หนึ่งสองนี่ก็ชนหลายสูตรนะคะ สองสี่ นะคะ มีเจ็ดเก้านะคะเจ็ดเก้าเข้าแต้มหก สี่เก้าสองสี่ อีกหนึ่งสูตรนะคะสูตรเลขท้ายสองตัวบนสูตรเลขท้ายสองตัวบน ก็มีชนที่สองสี่นะคะ สองสี่เข้าแต้มหก สี่เก้าเข้าแต้มสาม เจ็ดเก้าเข้าแต้ม หกนะคะ แล้วอีกหนึ่งตัวแปดเก้าแปดเก้าเข้าแต้มเจ็ด เนี่ยค่ะก็จะมี เลขที่ชนกันหลายสูตรนะคะ สรุปมาให้ มีสี่ตัวนะคะอยู่ที่แต้มสาม และแต้มหกนะคะ เป็นส่วนใหญ่นะคะ นี่ก็เป็นแค่เพียงแนวทางที่นำมาฝากเพื่อนๆนะคะใครมีเลขไหนในดวงใจก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ สูตรทุกสูตรมีถูกมีผิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ช่วยสนับสนุนสินค้าแอดมินนะคะ แอดไลน์กันมาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ค่ะ แคบหมูไร้มันกรอบใหม่ทุกวันไม่ใส่สารกันเสียขนาด ห้าสิบ กรัม ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ พิเศษวันนี้สั่ง หก ถุงขึ้นไปส่งฟรีทั่วประเทศ ขอบคุณทุกท่านค่ะ